สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเจมอีกแล้วนะคะ วันนี้นะทุกคนเจมก็จะมาอัปเดตนะคะ ห้องครัวว่าเราทำห้องครัวไปถึงไหนแล้วนะคะ ก็อย่างที่บอกว่านะคะเจมมีสามีเป็นช่างก่อสร้างนะคะ ทุกคนคือภูมิใจมากนะคะ เราทำห้องครัวนะคะ เราไม่จำเป็นต้องจ้างช่างมาเลยนะทุกคนเนาะก็สามีทำเองนะคะ ก็ได้จ้างแค่ช่างไฟฟ้านะคะ ที่เขาจะมาเดินสายไฟให้เนาะเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะเดินสายไฟเองได้เนาะทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูนะคะ ไปอัปเดตว่าทำถึงไหนแล้วนะคะ แล้วก็ไปดูวิธีการทำงานของสามีด้วยนะคะ ว่าเขาทำกันแบบไหนนะทุกคนเนาะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะทุกคนก็เป็นครัวที่เรากำลังทำใหม่นะคะ อันนี้คือคือทำใหม่แล้วนะ แต่ว่ายังไม่เสร็จนะคะ ยังไม่เสร็จทั้งหมดเนาะ ขออภัยในความรกคืออาจจะรกหน่อยนะคะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นเตาอบแล้วก็เตาใหม่นะคะ เนาะเป็นเตาแบบนี้เนาะที่อันนี้ก็เป็นคลิปก่อนที่เจมถ่ายให้ดูนะคะ ว่าเราไปซื้อไอตัวโต๊ะตรงนี้มานะคะ ทุกคนนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ดูรกมากนะคะ ก็พวกตู้พวกอะไรนะคะ พวกชั้นวางของอันนี้ก็คือสามีทำเองทั้งหมดเลยนะทุกคน เพราะว่าอันนี้ก็คือเป็นงานของเขานะ ตอนที่เขาไปทำงานเขาก็จะทำแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นงานที่เกี่ยวกับห้องครัวนะคะ ก็จะทำตู้ทำเนี่ยค่ะ พวกเป็นซิงค์เป็นโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะนี่ก็ยังไม่เสร็จ <laughs> ดูของเยอะมากนะคะ นี่ก็มาอัปเดตให้ดูทุกคน เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วยังไงนะคะเจมจะมาอัปเดตให้ดูอีกรอบหนึ่งเนาะทุกคนเดี๋ยวเจมให้ดูอากาศข้างนอก คือวันนี้นะคะ อากาศเริ่มเริ่มลดลงแล้วนะทุกคนก็คือเอ่อสองสามวันที่ผ่านมานะคะ ก็คือลบยี่สิบห้ายี่สิบหกองศานะคะ ซึ่งวันนี้ก็ลบเก้าองศานะคะ แต่ว่ายังเต็มไปด้วยหิมะ เต็มไปด้วยน้ำแข็งเหมือนเดิมนะทุกคน อันนี้จะไม่ได้ออกไปข้างนอกหรอกจะถ่ายจากหน้าต่างข้างในบ้านให้ดูนะคะ นี่ คือจะบอกว่าข้างนอกเย็นมากนะทุกคน เพราะว่าด้วยความที่อากาศมันเย็นอยู่แล้ว แล้วก็หิมะมันเยอะมันเกาะกันเป็นน้ำแข็งนะคะ มันก็เลยทำให้แบบอายความเย็นอ่ะมันเยอะนะคะ ก็หนาวมากทุกคน นี่ คือเจมจะบอกว่าตั้งแต่อากาศติดลบมาเนี่ย เจมไม่ออกจากบ้านเลยนะทุกคน คือลบยี่สิบห้า ยี่สิบหกองศาไม่ออกจากบ้านเลยนะคะ คือนอกจากออกไปหาหมอนะ คือนอกจากออกไปหาหมอแป๊บเดียวนะคะ แล้วก็กลับบ้าน คือถ้าให้ออกไปเดินเล่นไปกับน้องหมาอะไรเงี้ยไม่ออกไปเลยนะคะ เพราะว่าอากาศเย็นมากทุกคน คือเราออกไปข้างนอกเนี่ยมือเนี่ยเขียวเลยนะ คืออากาศมันเย็นเกินไปนะแล้วเราเพิ่งมาอยู่ที่นี่นะคะ เราก็ยังปรับตัวไม่ได้นะทุกคนเนาะ คือ <laughs> ขออภัยอาจจะได้ยินเสียงแบบช่างกำลังทำงานอยู่นะคะเนาะสามีกำลังทำงานอยู่เนาะทุกคน ก็นั่นแหละโอ้ยเหนื่อยมาก คือตอนนี้จะบอกว่าท้องโตมากเจมอะท้องโตนะคะ คือหลายคนอาจจะบอกว่าท้องแรกท้องสาวอะท้องมันยังจะยังไม่โตสักเท่าไหร่หรอกอะไรเงี้ย คือไม่จริงนะ คือท้องเจมมันใหญ่มากทุกคนใหญ่เหมือนคนเคยมีลูกมาแล้วเลยนะคะ คือใหญ่จริงๆเนาะแล้วก็ อึดอัดมาก แล้วก็จะเล่าให้ฟังว่าจำได้ไหมที่เจมบอกว่าเจมไปตรวจน้ำตาลในเลือดนะคะ ก็คือ ก็คือผลออกมานะทุกคนก็คือน้ำตาลเจมเกินนะคะ ก็คือ เสี่ยงที่จะเป็นเบาหวานนะ ตอนนี้ก็เลยได้เจาะเลือดทุกวันนะคะ แล้วก็ได้ควบคุมอาหารนะทุกคน คือ <laughs> จะบอกว่า คือจะบอกว่ายังไงอะคือมัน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 ทรมานมากนะกับการที่เราจะต้องมามาคุมอาหารนะคะ ก็คือต้องมาคุมอาหารแล้วก็ต้องมาเจาะเลือดทุกวันนะ แล้วก็ไม่ไม่ไม่ได้เจาะแค่ครั้งเดียวนะทุกคนคือ วันหนึ่งอะเจาะเลือดแปดครั้งนะคะ ก็คือ ก่อนอาหารเช้า หลังอาหารเช้าอย่างเงี้ย คือเขาให้เจาะ ดูว่าแล้วเราจะได้รู้ว่า อาหารอะไรที่เรากินเข้าไปแล้วน้ำตาลมันสูงนั่นเองเนาะทุกคนเนาะ นั่นแหละ คือช่วงนี้ก็แบบ ลำบากอึดอัดมาก เดี๋ยวโชว์เดี๋ยวโชว์พุงให้ดู โชว์ดูความพุง ใหญ่มากนะคะทุกคน คือตอนนี้หกหกเดือนกว่านะคะ ดูนะ หกเดือนกว่า แต่ว่าเขาบอกว่าท้องอ่ะโตเหมือนคนใกล้จะคลอดแล้วนะทุกคน คือ แย่มากนะคะ แต่ว่าน้ำหนักจะมาขึ้นเยอะนะ น้ำหนักจะมาขึ้นมาสิบกิโลแล้วตอนเนี้ย สิบกิโลแล้วนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่ากว่าจะคลอดจะขึ้นมาอีกกี่กิโลนะทุกคนเดี๋ยวรอดูกันนะคะ ดูให้ดูข้างหลัง อุปกรณ์ซื้อมา รอน้องเบาะที่นอน เป็นเบาะเอาไว้ใส่เปนะคะทุกคน วันนี้ก็อยู่ในห้องนอน เพราะว่าอยู่ข้างนอกไม่ได้เสียงดังนะคะ สามีทำงานอยู่ทั้งเครื่องเจาะทั้งอะไรไม่รู้เยอะแยะ ก็เลยเข้ามาอยู่ในห้องนอนนะคะ เสียงก็จะได้เบาหน่อยเนาะแล้วก็ มาทำคลิปอัปเดตให้ทุกคนเห็นห้องครัวด้วยนะคะ โอเคทุกคนสำหรับใครที่อยู่ที่ฟินแลนด์นะคะ แล้วก็อยากได้ห้องครัวใหม่นะคะ หรือว่าอยากจะรีห้องครัวใหม่นะคะ ทุกคนก็ติดต่อได้นะ ติดต่อสอบถามได้นะคะ คือช่วงนี้เอ่อใกล้จะคลอดนะคะ ต้องการเงินมากๆเลยเนาะทุกคนเนาะ <laughs> ก็ถ้าใครแบบว่าอยากได้นะคะ แล้วก็อยู่ในเขตแถวเฮลซิงกิแวนตาเอสโปอะไรเงี้ยก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะทุกคนว่าต้องทำยังไงหรือว่ามีอะไรให้แบบช่วยก็ก็ได้นะ เดี๋ยวให้สามีไปทำงานพิเศษนะคะ ทุกคนเนาะ ก็นั่นแหละนะคะ ซึ่งแบบห้องครัวนะคะ เราก็เป็นแบบที่เราคิดเองแล้วก็ไปดูที่อีเกียเนาะที่เจมทำคลิปให้ดูนะคะ มันก็จะมีไอเดียแหละว่าเราจะทำยังไงแบบไหนมันสวยมันจะเหมาะกับ ห้องครัวเราหรือเราชอบแบบไหนอะไรเงี้ยนะคะ เราก็สามารถที่จะไปดูได้ที่อีเกียเนาะ มันก็มีหลายแบบนะสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ก็มาอัปเดตให้ดูห้องครัวเฉยๆเนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ